สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ
แง่แง่จึงลุกมาเอาเตาเข้าห่มหน้าเมื่อคืนนี้ส่งตีสองครึ่ง
นี่ค่ะ มา
ประมาณนี้อ่ะ
ทีมช่างก็มาถึงหน้างานแล้วเนาะค่ะ เมื่อนี้กับบรรยากาศ โอ้ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเนาะ น้ำจนเต็มเฮือนนาค่ะ เสียงกบฮ้องประสานเสียงเดียวอบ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 อยู่ ขออย่างเดียวอย่าตกกลางเย็น ตกกลางคืนก็พอ มาฮอดก็ต้องโดบกาแฟก่อนเนาะค่ะ นี่ มื้อนี้พนักงานมาเพิ่มน้องเบ้นค่ะ น้องเบ้น อ่า ช่างเชื่อมค่ะ น้องเบ้นเป็นช่างเชื่อม เชื่อมคาน คานที่จะเททับหลังเนาะค่ะ ทับหลังกำแพง อ่า อันนี้ น้องคิงขนอิฐขึ้นรถจะทอยไปด้านแผงด้านหน้าเนาะค่ะ
อันนี้ อันนี้พนักงานเก่าแก่
อืม <laughs> ทอยไปเพราะว่ามันไกลเนาะค่ะ ไกลมากเนาะค่ะ อันนี้จะเริ่มก่อมาตั้งแต่ติดรั้วของพี่รอมนะคะ ขึ้นอีกหนึ่งก้อนก็เสร็จเนาะค่ะ ขึ้นอีกหนึ่งก้อนก็เสร็จส่วนแผงด้านหน้าเนาะค่ะ อ่า ส่วนสร้างศักดิ์ก็ไปหาเคาะจกเคาะกระบะเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ นี่
ไม่มีล้าง
ไม่มีล้างเคาะอย่างเดียวสร้างศักดิ์ <laughs>
บลูครับ
มาย่ำใดเคาะแต่กระบะกับจกกับอันคู่บ่ เต็มอันเนี้ยนี่ค่ะ
ผู้เปล่าครับ
อ่า สร้างคณะนี้ไม่มีล้างค่ะ ไม่มีการล้างเคาะอย่างเดียว <laughs> ถ้ามาถึงนี่ได้ยินเสียงดังปุ้งปังปุ้งปังนี่ไม่ต้องตกใจเนาะ เพราะว่าเคาะกระบะปูน
บักนับผ้าผมเห็นครับ ผมที่ล่างตอนนั้นมันบ่ให้ผมล่าง
เคาะกระบะปูน
เฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นแล้วมันที่เป็นอาหารแวะไปเล่นน้ำมันมันพาเลิกงาน เลิกงานจึงละล้างกับพักไม่ต้องล่างมันซะเมื่ออย่างก็เอาไปเนาะ
อันกินกินซะก่อนก็ได้ดอกกาแฟน่ะมันหกหมดแล้ว
เขาจะรัก
<laughs>
พูดไม่เห็นอ่ะพูดมันเนี่ย กระบะกับผู้ไอ้เตียงอยู่น้ำกันเลย
เออ ค่าเดียวอยู่บ่ติ
มีค่ากันจะรอ
เออเออ
นิสัยเดียวกันกับบ้าเลย
<laughs>
ใจเพื่อนแล้ว ก็จะถึงหักค่ากระบะแตกแตกงงแล้วแล้วเห็นแล้ว
นี่ค่ะ ส่วนน้องเบ้นก็เตรียมเหล็กเตรียม เตรียมเหล็กที่จะตัดนะคะ ตัด ตัดแล้วก็เชื่อมแตกไว้สอง สองข้างเนาะค่ะ เพื่อจะมัด คานด้านบนเนาะค่ะ เอิ้นว่าเททับหลังแม่นบ่ช่างเทิด
แข่งกันนะเนาะลองเบิ่งแล้วสามสี่แข่ง กับเราที่คือ หอยร่อนเด้ที่อยู่ใกล้
โอ้ย
เอาเจ้าเจ้าเอาเจ้าเอาเลย
บอล
อ่า นี่ค่ะ เริ่มขนอิฐขึ้นแล้วเนาะค่ะ อันนี้จะทอย ทอย ทอยใส่รถไถไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันหิ้วไก่ อันนี้คือยัดได้เที่ยวเหรอจักก้อนสร้างซัก
เอาแต่ละเรื่องไป
เอาไปเที่ยวเหรอจักก้อน เอาไปพ่อเธอเดียวเลยบ่
มันก็ได้ สามสิบสี่สิบก้อนมาแถวเป็นวาน
อย่าเพิ่งตกเด้อฝนเด้อตกมื้อแลงเด้อตกสองทุ่มเด้อ
ก่อนเลย บอกได้ไปหรอวะ
นี่ค่ะ ช่วงช่วงนี้ก็ช่วงฤดูฝนเนาะค่ะเนาะก็ทำงานก็สิลำบากแหน่เนาะ เพราะว่าถ้าฝนตกก็ทำไม่ได้กลัวแผงอิฐล้มเนาะค่ะ
นี่ว่าเป็นไรดอก มันขึ้นไปแล้วแล้วไปแต่ก่อน เราเป็นไรไปเลย
นี่ค่ะมาถึงหน้างานก็ไม่รู้อะไรย่างสวนไปสวนมาอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่า คนเดินงานงานยังไม่เดิน
เออที่เอาไปตีปุ๊บ ที่เขาเอามาแต่เฮือนเราบอก
แจ็คมันจะ จะไปช่วยทำไม เป็นแต่พนักเสีย
อ่ะมื้อนี้สร้างซักมีฮ้อนดอกมื้อนี้บรรยากาศ
เปิดแล้วกล้องก็ว่า
บู๊สุดยอด
กล้องนี้ก็เปิดเนาะ
ย้านแต่หนาวเท่านั้นล่ะ
เอาตัวหน่อยก็ได้ตัวน้อยตัวในมือ
เปิดตัวนั้นแน่นอยู่บ่
ย้านแต่มันหนาวหั้นล่ะมื้อนี้
ห้าสอง
นับอยู่ว่าบ้านก็เป็นเท่าไหร่ล่ะ
ห้าสิบสี่ก้อนแล้ว ห้าสิบแปด
พามาบอกว่ากูเบิ่งอยู่ ลืมไว้ที่จะตายเลย
ลืมไว้หยังบ่ได้ลืม
ห้าแปดติดเท่าไหร่ก็นี่ นับไหม
แปดห้าไม่ได้มันบอกไว้เจอ กูก็ว่าหกสิบไปแล้ว
นี่ค่ะดูการทำงานของทีมช่างเนาะค่ะไปเรื่อยๆ
นี่หกสิบนี่
ค่ะ
โอ้มันอยู่ไหม
ฟังฟังช่างโซเล่กัน
หกสอง
อ่า นับเลขมีฮอดสิบ
หกหก หกแปด แปดสิบ
มันต้องละห้า มันก็เร็วกว่าสามสิบก็เลยต้อง
สามสิบเก้า
สามสิบเก้ากับตัวนี้สามสิบ ตัวนี้เป็นแล้วสามตัวคุณนะถึงได้ต้อง
สามสิบเก้าซ่อง
แปดสิบเหลือสามสิบห้า ลดไปแล้วเอาไปน้อยอะไรครับมันเหลือเออร้อยรถ
แปดสองเรียบร้อย แปดสอง แปดสี่
แปดหก มึงงอควายมันเลือกปุ๊บเริ่มมึงงอควาย
สองก้อนครับ
เออ ไปปาดหัวมันเลย
ร้อยร้อยสองร้อยหกก้อน
ปาดหัวอีกเลย หัวมันก็ยังเงาเลย หลายเติบอยู่
โอ้มันก็ต้องละห้าไล่ต้องละห้า
ม้วนปาดหัวมัน
ต้องละต้องละห้าก้อนหัว
ปาดหัวมันน้ำ ประมาณ
หัวมันก็มีพอ เออ
ไปคือบ่ได้ปาด
เอาตัวนี้เสียบใส่
เอาหมกม่วงคุณลุงตากับกินหมกม่วงน้ำผมบ่ครับ
แต่ไฟเฮาสิถึงบ่ล่ะบัดนี้
คุณลุงตากินหมกม่วงบ่ครับ
ไปแล้วสั่งซักครับรถดำไปละ
เนี่ยครับผมเสียบปลั๊กไฟแล้วครับ
เล็กเสียบพูดแล้วตัดหลาย
นี่คือ
ขาแล้วล็อกไว้
สร้างสิไปก่อด้านบ้านรั้วของพี่รอมแม่นบ่ช่างเทิดมาแต่ผู้บ่ อ่า โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจ ให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาจ้า โอ้ ฝนตก ฝนตกแรงมาก น้ำ น้ำเกือบเต็มคลองแล้วเนาะค่ะ โอ้ น้ำเต็มเรือเลย
มาจะละเรือเลยเนาะ